ครับกรีดการ์ดอะไรกันไปดูนะฮะ อันนี้เป็นการแนะนำสภานักเรียนของโรงเรียนสังขะนะครับมีทั้งหมด5พรรค นะครับกรีดการ์ดกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เชิญพบกับเบอร์1เลยค่ะ
เราไปดูเบอร์1นะครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการ บุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเรียนสังขะทุกคนครับ ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่จะได้ออกมาหาเสียงนะครับ ขอเสียงเลยครับ
นี่ครับ
ก็ อยากจะฝากนะครับ วันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นการลงคะแนนนะครับ ลงเลือกตั้งนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับ คิดนะครับก่อนกานะครับไม่ใช่ไปถึงกาเลยเหมือนทำข้อสอบวิชาอังกฤษนะครับ ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำเสร็จก่อนเพื่อนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นความอัจฉริยภาพด้านการกานะครับ ก็ ก่อนกานะครับให้คิดนานๆนะครับคิดถึงพ่อคิดถึงแม่อยู่ที่บ้านนะครับ กว่าที่จะเลี้ยงเราโตมาจนได้มาลงคะแนนเลือกประธานนะครับยากมากนะครับ
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ซึ่ง อย่าร้องไห้นะครับเพราะน้ำตาของคุณนะครับอาจจะเปื้อนเบอร์ที่คะแนนที่กานะครับอาจจะกลายเป็นบัตรเสียได้นะครับ ก็แน่นอนครับการเลือกตั้งนะครับก็อยากให้เป็นไปโดยความสุจริตนะครับความบริสุทธิ์นะครับ ก็เป็นไปตามประชาธิปไตยนะครับชอบเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งชอบเบอร์สองกาเบอร์สองถ้าชอบเบอร์หนึ่งกาเบอร์สองกาเบอร์หนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญเบอร์2ค่ะ
เรียนผู้อำนวยการคุณครูผู้ทรงคุณค่าแห่งโรงเรียนสังขะ ผมนายธนวัฒน์บุญประกอบเป็นประธานพรรคจอมยุทธเหลืองแดง ก็จะมาพูดถึงนโยบายของพรรคผมนะครับเนื่องจากเมื่อวานไม่ได้พูดครับ นโยบายของพรรคผมก็ วันนี้ก็จะพูดแบบย่อๆนะครับเนื่องจากเวลาจำกัด ก็นโยบายก็ ผมก็อยากจะ คิดนะครับว่าอยากจะสร้างลิฟต์ ก็คือผมมีโมเมนต์ว่าผมไปเรียนอาคาร3แล้วมาเรียนอาคาร4ซึ่ง มันห่างกันมากครับ แล้วก็เรียนชั้น4ซึ่งมันก็สูงมากครับ ผมก็คิดหาวิธีให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเรา ไม่เหนื่อยครับสบาย ก็อยากจะ สร้างครับ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะทำนะครับก็คือการปรับภูมิทัศน์ครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าโรงเรียนเรามีต้นไม้ เยอะ ก็อยากจะเข้าไปทำความสะอาด ให้มันน่าอยู่มากขึ้นครับ เพราะว่ากลัว มีนักสำรวจเข้าไปอยู่นั้นแล้วโดนยุงกัดเป็น ไข้เลือดออกมานี่ผมก็ไม่ไหวนะครับ เชิญพบกับ ดนซี่ครับ
มีวินัยไกลยาอีโรงเรียนดีกีฬาเด่น อยากสูงต้องขย่งอยากเก่งต้องขยันอยากให้โรงเรียนพัฒนาต้องเลือกเบอร์2นะคะ ค่ะประเทศไทยนะคะเรามีการปกครองระบบด้วยคสช.นะคะแต่ว่าโรงเรียนเราเนี่ยก็มีการปกครองระบบด้วยอทมนะคะอทมเนี่ยย่อมาจากอะไรนะคะบางคนก็รู้นะคะ บอกให้เลยก็ได้อทมนะคะย่อมาจากนะคะอเนี่ยคือคุณครูเอกรนะคะ ทเนี่ยคุณครูธนวัฒน์นะคะ และมเนี่ยคือคุณครูเมธาวีค่ะที่ยืนหล่อๆอยู่ตรงนู้น ระบบนี้นะคะไปตรงไหนนะคะเด็กนักเรียนเนี่ยได้ออกกำลังกายตลอดเลยนะคะ วิ่งตลอดเลยค่ะวิ่งหลบนู่นหลบนี่นะคะไม่ต้องหลบอะไรนะคะเพราะว่าท่านหล่อมากค่ะจริงๆไม่ต้องหลบค่ะไม่ต้องกลัวไม่ใช่หรอกค่ะดิฉันก็หลบเหมือนกันค่ะ จริงๆ ค่ะเนื่องจากเวลาจำกัดนะคะดิฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะรักเบอร์2นะคะ ก็ให้เลือกเบอร์2นะคะเพราะว่าเราจะทำให้สุดความสามารถแล้วก็สุดฝีมือของพวกดิฉันค่ะ ใกล้เลือกตั้งตื่นเต้นกันจัง จะได้สมหวังเรื่องเลือกผู้แทนโรงเรียนสังขะที่เราห่วงเห็นจะมีผู้แทนเป็นตัวเป็นตนหากเลือกถูกจะดีเหลือล้น เหลืองแดงจะพ้นอัปยศอดสู เรื่องที่ผ่านมาอับอายน่าดูใครๆก็รู้ว่าเพราะเหตุใด เลือกตั้งครั้งนี้เลือกกันดีๆประวัติศาสตร์คราวนี้จะต้องจารึก จะดีกว่าเก่า เราช่วยเอาใจ กันคนจันไล ไม่ให้เข้ามาขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับเบอร์2ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะขอเชิญเบอร์3ค่ะ ค่ะกราบเรียนท่านประธานในพิธีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวโรงเรียนสังขะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวเงียบ ดีใจจังน้องๆจำได้ด้วย ค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะ เพราะว่าปกติไม่ใช่คนพูดมากแต่ว่าชอบทำมากกว่า ค่ะสำหรับนโยบายของเรานะคะ เราก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเราอยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการคิด ว่าอยากจะให้โรงเรียนเป็นไปในทางไหนมากกว่าค่ะเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนมีความคิดดีๆที่อยากจะให้โรงเรียนของเรานั้นพัฒนาขึ้นไปและก็เป็นโรงเรียนในฝันที่ทุกคนหลายๆคนเนี่ยอยากจะมาเรียนกันค่ะ สำหรับพรรคของเรานะคะ นโยบายเนี่ยของคนอื่นเขาก็มีมา แบบใคร ค่ะสำหรับนโยบายของคนอื่นก็เป็นที่น่าสนใจนะคะแต่ว่าถ้าเลือกเราเราก็สามารถที่จะทำนโยบายของพรรคอื่นๆให้เป็นจริงได้เหมือนกันค่ะเราก็มีสองมือสองเท้าหนึ่งสมองเหมือนกับคน ของพรรคอื่นๆเหมือนกัน พรรคอย่างเช่นพรรคอื่นเนี่ยบอกว่าจะขยายประตูสหกรณ์ส่วนเราจะแจกหมอนแล้วก็ผ้าห่มให้ทุกคน คนละหนึ่งเลยนะคะเพราะว่า จะให้มานอนที่โรงเรียนก่อนเห็นว่ามีทุกคนเนี่ยได้การบ้านไปเยอะมาก แล้วก็ได้นอนดึกกันทุกคนส่วนมากก็จะมาหลับกันในห้องเรียนดิฉันก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันค่ะที่ไปหลับในห้องเรียน เราก็จะให้ทุกคนได้มีเวลาพักผ่อนก่อนที่จะไปเรียนนะคะเพราะว่าจะได้เปิดสมองแล้วก็ได้รับความรู้อย่างเต็มที่ค่ะ
หน้าตาอาจจะไม่ดี แต่ขอการันตีการทำงานครับ เลือกเบอร์3เลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเชิญเบอร์4ต่อเลยนะคะ
สวัสดีครับ เรียนท่านผู้อำนวยการ รองท่านผู้อำนวยการ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวเหลืองแดงทุกคน กับผมนายปัญญากชาติเป็นรองประธานสภาพรรควโต วันนี้ไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับนโยบาย แต่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการดำเนินนโยบาย การดำเนินนโยบายของเราง่ายนิดเดียวครับ แค่เริ่มต้นจากการประชุมสภา หากนโยบายผ่านการจาก การประชุมสภาเสร็จเรียบร้อย ก็จะเสนอต่อฝ่ายบริหาร ฝ่ายปกครอง หากนโยบายผ่านเราก็จะทำ เพราะว่าเราจะไม่พูดให้ทุกท่านคาดหวังไว้มาก ตอนผมอยู่โรงเรียนสังขวิทยาคม ถ้าใครเคยไปโรงเรียนสังขวิทยาคมท่านจะรู้ว่า โดมหลังใหม่ โดมอายุโรงเรียน 99 ปี ถูกสร้างขึ้นภายใน 4 เดือนเศษ หากท่านอยากได้โดมอย่างนั้น เราก็ต้องมาช่วยกัน อันดับแรกเลย ฝ่ายปกครองต้องมีความเข้มแข็งพอ ฝ่ายปกครองในที่นี้ไม่ได้กล่าวถึงบุคลากรทางการศึกษา ผู้อำนวยการ หนึ่งในนั้นคือสภานักเรียนที่เข้มแข็ง ครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจะพูดมาก แต่ผมขอรับรองว่าหากพระควโตได้เป็นสภานักเรียน ประจำปีพุทธศักราช 2560 จะเป็นปีทองของสภานักเรียนโรงเรียนสังขะที่จะพาโรงเรียนสังขะ ก้าวสู่ความเจริญต่อไปขอบคุณครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับเบอร์4ลำดับต่อไปเบอร์สุดท้ายแล้วค่ะ เบอร์5ค่ะ
ครับ เนื่องจากเมื่อวานไม่ได้พูดนโยบายเลย วันนี้จึงขอนำนโยบายสัก4 ข้อมานำเสนอกับพี่ๆนะครับ หนึ่งนโยบายของเราคือเป็นมิตรกับต้นไม้ ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าโรงเรียนเรามีป่าเวอร์วังอลังการขนาดไหน เราก็ต้องช่วยกันรักษาอัตลักษณ์ไว้ครับ มีต้นไม้คนละหนึ่งต้นดูแลกันไปจนจบปีการศึกษา แล้วก็ ถ้าจบไปแล้วอาจจะมอบให้รุ่นน้องๆให้น้องๆดูแลต่อไปเรื่อยๆครับ 2เขตพื้นที่รับผิดชอบนโยบายข้อนี้ก็มีกันทุกปีทุกพรรคจะมีอีกสักพักจะเป็นอะไรไป ทุกคนก็อยากให้โรงเรียนเราสะอาดนะครับ โรงเรียนสะอาดแน่ครับถ้าพวกคุณช่วยกัน 3 มุมความรู้ อยากให้จัดมุมความรู้ไว้ อาคารทั้งหนึ่งอาคารทุกอาคารเลยครับเพื่อเป็นสะดวกต่อการค้นหาความรู้ จะทำทำไมห้องสมุดเราก็มีทุกคนอาจจะคิดแบบนี้ ถ้าพวกคุณเรียนอยู่อาคารเกษตรแล้วอยากหาความรู้คงมีคนสดชื่นแล้ววิ่งไปอาคาร3นะครับ และสุดท้ายนโยบายคือ นันทนาการ อาจจะจัดกีฬาหรือดนตรีเพื่อให้พี่ๆน้องๆผ่อนคลายจากการเรียนนะครับ นโยบายที่พวกผมพูดมาเนี่ย ถ้าผมได้เป็นประธานนะถ้าผมทำไม่ได้อะ ผมขี้หมาบ้วนใส่หน้าผมได้เลย อันนี้ก็อาจจะเป็นสิทธิ์ของพวกคุณนะครับ คุณจะเลือกใครก็ได้ตามที่พวกคุณชอบตามที่พวกคุณไว้ใจ ดังที่หลวงพ่อบอกไว้ว่า ความคิดเห็นทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนชอบกินบางคนชอบนอนบางคนชอบดูละครบางคนชอบดูซีรีส์ บางคนชอบกินเหล้าขาวบางคนชอบกินเหล้าโรงบางคนชอบกินแม่โขงตรงนู้นชอบกินรีเจนซี่ บางคน ชอบกินกุ้งแม่น้ำบางคนชอบกินกุ้งฝอยบางคนชอบกินหอยบางคนชอบกิน ครับก็พวกผมก็ไม่มีอะไรมากครับ พวกผมเบอร์5พร้อมที่จะสนองความต้องการของพวกคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง5พรรคอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการหาเสียงในวันนี้นะคะ ยังเหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ ให้พี่ๆน้องๆของโรงเรียนสังขะนี้ตัดสินใจเลือกเบอร์ที่ชอบแล้วก็คนที่ใช่กันนะคะ